เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็เราจะมาทำการสุ่ม แมลงทองสิบตัวนะซึ่งตอนนี้ผมได้ฟีโรโมนที่เขาเรียกว่าอะไรที่ rank สูงสุดเนี่ยสามร้อยอันแล้วซึ่งฟีโรโมนตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ในการสุ่มแมลงทองจะใช้สามสิบฟีโรโมนต่อการสุ่มแมลงทองหนึ่งครั้งตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยฟีโรโมนผมก็จะสุ่มได้สิบครั้งพอดีเป๊ะอ่ะ คราวนี้ผมจะใช้คู่กับ buff สองอันนี้ครับเป็น buff ดอกไม้เดี๋ยวผมจะเก็บก่อนเลยแล้วกัน ดอก สองดอกนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าไหนวะ อ่ะ ดอกแรก ถ้าเรา ใช้ buff ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเก็บแมลงเนี่ยคือดอกนี้ดอกนี้ ไหนวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ดอกนี้เวลาเราเก็บแมลงเนี่ยเราจะไม่ต้องรอเวลาในการเก็บเราสามารถเก็บแล้วมันจะเข้ากระเป๋าของเราได้ทันทีเลยแล้วก็ activate ไปนี่ใช้ไปหกชั่วโมงอีกดอกหนึ่งเป็นดอกที่เพิ่มความเร็วมดทหารออยู่ไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อน movement speed อันนี้แมลงอ่า movement ดอกนี้ป่ะอ่านี่ไงเพิ่ม movement speed ของมดทหารเอ้ยไม่ใช่ดิ damage ดิ damage ของมดทหารเราจะได้เก็บแมลงทองได้อย่างรวดเร็วไงถ้ามันตีแรงอ่ะนึกออกไหมอืม มันมี speed กับความแรงนะเราเอาความแรงดีกว่านี่ใส่เข้าไปโอเคละเรามาเริ่มกันเลยครับตั้งแต่ตัวแรกแมลงทองที่ผมอยากได้จะเป็นแมงตดแมงตดกับด้วงแล้วกันก็ถ้าได้ถ้าได้ตะขาบเอาป่าวะเดี๋ยวสุ่มให้มันได้ก่อนแล้วกันอะ เรามาสุ่มเลยแล้วกันครับตัวแรก จัดไป ปรับนี่ไงแมงมุมฮะ <laughs> แมงมุมทอง แมงมุมทองนี่ ไม่อยากได้เลยเดี๋ยวเราไปเก็บขามันกัน นี่คือแมงมุมทองตัวแรกของเราซึ่งเราไม่อยากได้มันเลยแต่ก็เราก็ต้องเก็บมันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บมันเราก็จะเรียกตัวอื่นออกมาอีกไม่ได้โอเคเราเก็บขามันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกัน คิวไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นะตัวที่สอง ตัวที่สอง ออกมา โอ้โหตั๊กแตนทอง ถ้าเป็นตอนแรกๆอ่ะที่ผมเริ่มเล่นอ่ะไอ้แมลงทองพวกเนี้ย โคตรมีค่าเลยนะโคตรมีประโยชน์เลย คือผมต้องเก็บอ่ะ แต่หลังๆไม่อยากจะเก็บมาแล้วเพราะว่า <laughs> มันไม่ค่อยมีประโยชน์มันสู้ special ไม่ได้เลยอืมแล้วตอนนี้เรามี special เยอะเลยด้วย แต่ถ้ามี special ใหม่ๆมาผมแนะนำว่าให้เก็บไปเล่นนะ ผมยังเสียดายอยู่เนี่ยผมไม่ได้เก็บ special ตัวใหม่ที่เข้ามาแมลงทองอขอเป็นไอ้นี่สักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอวะ แมงตดอะสักตัวหนึ่งอะ เป็นไงแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเราฆ่าตายปกติแล้วเนี่ยแมลงทองมันจะนานมากนะกว่าจะฆ่ามันตายได้เพราะมันถึกโอ้โหแมงมุมอีกแล้วอ่ะตัวที่สามสิบตัวเนี่ยเราจะได้แบบดีๆสักตัวหนึ่งไหม อ่ะ ค่า เช้าแหละ เช้า ตอนเช้าเนี่ย ไอ้พวกแมลงตด มันจะไม่ค่อยออก เราต้องรอให้มันเป็นเวลาตอนกลางคืนนะ เราถึงจะมาเรียกแมลงอีกทีนึง เผื่อจะได้แมลงตด โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรารอเวลาให้มันเป็นตอนค่ำแล้วกัน แล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็มืดอีกรอบนึงแล้ว เราเรียกมันเลย อย่าให้เสียเวลาฮะ โอ้โห แมงมุมอีกแล้วว่ะ ผมว่าสิบตัวเนี่ย <laughs> เราคงไม่ได้เก็บหรอกสักตัวเดียวนะ คงจะเก็บขามันไปแหละ แต่ก็ไม่แน่หรอก เราอาจจะดวงดีก็ได้ ฆ่ามันฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมพยายามอัปเกรดที่เก็บดอกไม้ของผมเนี่ย ให้มันเป็นเลเวลสิบ แล้วเอาดอกไอ้นั่นอะที่สามารถเปลี่ยนแมลงธรรมดาให้กลายเป็นแมลงทองได้ เออ แบบนั้นน่าจะดีกว่า น่าจะ work กว่านะผมว่า โอเค ตัวเท่าไหร่ ตัวที่สี่แล้ว ตัวที่ห้า แต่ว่าการที่เราจะอัปเกรดที่เก็บดอกไม้ของเราให้เป็นเลเวลสิบได้ มันค่อนข้างยากมากเลย เราต้องฟาร์มจนแบบ โอ้โห ฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันอะ <laughs> ต้องฟาร์ม เอ่อ อะไรวะ เขาเรียกอะไร เรซินอะ ยางไม้อะ อย่างเยอะ แล้วก็ต้องไปฟาร์มเอาไอ้ honeydew อีก อย่างเยอะอีก โอ้โห นี่ผมอัพขึ้นมาได้ถึงเลเวลเจ็ดตอนนี้เนี่ย ก็แบบ โอ้โห ฟาร์มแบบสาหัสมากนะ เนี่ย เลเวลต่อไปใช้ ห้าหมื่น เรซิน กับ ห้าพัน honeydew โอ้โห ห้าหมื่น เรซินนี่ ลงรังผึ้งรอบหนึ่งเนี่ย มันก็ได้แค่เท่าไหร่วะ เจ็ดพันห้าร้อย ป่ะ มันน้อยมาก กว่าจะถึง ห้าหมื่น นะ ตัวต่อไปเลย เอ้า เช้าแล้วนี่หว่า ลืมดู โอ้โห เอ้า แต่ได้เป็น tiger bee ว่ะ แต่ tiger bee เราก็ไม่เก็บอยู่ดีนะ เราก็ฆ่ามันนะ ตายฮะ เอ้า มันกินมดผมไปแล้วตัวหนึ่งอะ ตายไปซะ โอเค ผมลืมดูเวลาเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอมืดอีกทีนึงก็ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันฮะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว ฝนตกด้วย การที่ฝนตกเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการออกแมลงที่ระดับแรเพิ่มขึ้นนี่ไง <laughs> แต่ว่าแมลงทองอ่ะ มันไม่เกี่ยวนะ นึกออกไหม ถ้าเราเรียกแมลงทองอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับระดับของแมลงแล้วว่า อ่า เวลานี้แมลงระดับนี้ระดับนี้ออก เพราะว่าแมลงทองอ่ะ มันจะถือเป็นแมลงที่อยู่ในระดับแรอยู่แล้วนะ เออ มันก็เลยไม่มีผล จะฝนตกหรือ อ่า แห้งแล้งยังไงมันก็สุ่มอยู่ดีนะครับ ถ้าเป็นแมลงทอง <laughs> เนี่ยเรายังได้แมงมุมเลย โอ้โห แล้วมดผมกว่าจะเดินมาถึง แล้วฝนตกเนี่ย มันทำให้มดเราเดินช้าด้วย ดูดิ ช้ามากกว่าจะเดินมาเก็บได้ โอ้เสียเวลาจัด เนี่ย เก็บมันไปฮะ เออ เราน่าจะเรียกได้อีกสักสามตัว น่าจะหมดแล้ว ฟีโม ฟีโรโมนเรา อืม แต่มันไม่ได้ตัวที่เราต้องการสักตัวเดียวเลยฮะ มาอีกตัวนึง เดี๋ยวเป็นแมงปอก็พอ โอ้โห เป็นตั๊กแตนน่ะ ตั๊กแตนนี่ก็ ไม่เอา ไม่เล่น อ่ะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว สบายแล้ว คราวนี้ วิ่งเร็วแล้ว <laughs> ฆ่ามัน ฝนหยุดแล้ว ปึ๊บ มา โอ้โห ตั๊กแตนอีกแล้ว <laughs> มา ลุยฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งแล้วนะ ที่เราจะเรียกมันออกมา ได้ ขอสักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอวะ แมงทองดีๆสักตัวหนึ่งอะ โอ้โห เช้าแล้ว เราเรียกเลยแล้วกันนะ นี่ โอ้โห แมงมุม สรุปว่าคลิปนี้ก็เกลือมากเลย เราไม่ได้แมลงที่เราต้องการเลยสักตัวเดียวครับ เป็นแมลงที่แบบ ระดับคอมมอน หมดเลย จัดการมันฮะ ถือซะว่ามาฟาร์มขาแมลงทอง <laughs> เรามีสามร้อยฟีโรโมนอะ ถ้าเราเรียกแมลงที่ไม่ใช่แมลงทองอะ เราจะได้ถึงหนึ่งร้อยตัวนะ แต่ เออ ผมว่าเราเรียกแมลงธรรมดาหนึ่งร้อยตัว เรายังมีสิทธิ์ทำแมลง แมงตดเนี่ย เป็นสี่ดาวได้สักตัวสองตัวเลยนะ แต่นี่คือไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เสียฟีโรโมนฟรีๆด้วยสามร้อยอัน กว่าจะฟาร์มได้นะ เออ ลงแทบตายได้สามฟีโรโมน เนี่ย มาเล่นครึ่งชั่วโมงเนี่ยหมดแล้ว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ไม่ได้อะไรเลย สามร้อยฟีโรโมนของเรา แถมแล้วกัน แถมสักอันหนึ่ง อ่ะ เรียกตัวธรรมดาดิ โอ้โห ก็ยังเป็นตั๊กแตนอยู่นะ โอ้ย เออ แค่นี้แหละครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเรา สำหรับผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย